วัวเนี่ยเลี้ยงให้ได้ได้ตังค์นั้นเนี่ยจะไปไม่ต้องไปคิด
ตอนแรกเราเลี้ยงเขาอะเดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงเราแล้วนะ
นี่ แล้วปัจจุบัน
สามสิบไร่นี่มาจากนี่เนาะ
มาจากนี่นั้นเนี่ย
จากการทำเลี้ยงวัว
เลี้ยงวัวนี่เนี่ย
ตอนนี้อาจารย์เลี้ยงอยู่ประมาณกี่ตัวครับตอนนี้
สามสิบเอ็ดตัว
สามสิบเอ็ดตัว
โลกแล้วก็ท้องต่างหาก
อันนี้เป็นพันธุ์บาบามันเนาะ
บาบามั่นสีแดงบามั่นกระแส
อืมบามันแดง
เราผสมเองแล้วก็ซื้อบ้าง
สวัสดีครับวันนี้หมอเกษตรออนไลน์แลกเปลี่ยนเรียนรู้พากินพาเที่ยวนะครับ ได้พามาชมแปลงหญ้าของ ฟาร์มวัวของอาจารย์ณรงค์นะครับผมที่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะครับ สวัสดีครับผมอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาชมฟาร์มแล้วก็อาจารย์พามาดูแปลงหญ้าเนาะ
ครับ
แปลงหญ้าตรงนี้เป็นหญ้าอะไรครับอาจารย์
เป็นเป็นหญ้า ธรรมชาติทั่วไปอ่ะ
อ๋อหญ้าธรรมชาติเลย
เพราะวัวจะกินเออธรรมชาติเลยแม้กระทั่งที่ที่ที่เท้าคุณอ่ะ
อืม
เนี่ยพวกนี้ก็เป็นถั่วมาจาก มันมาเองธรรมชาติอ่ะ
อ๋อพวกนี้เกิดเอง
เนี่ยเนี่ย เนี่ย วัวชอบกินเนี่ยลักษณะน่าจะมาขยายพันธุ์จากเกษตรจากตัวเกษตรนะผสมเออ
ตัวนี้เหรอครับ อ๋อเป็นถั่วเหรอ
มันเป็นถั่ว
อืม
ก็มาเอง แล้วเนี่ย
เกิดเองเลย
แม้กระทั่งอย่างเงี้ย วัวชอบกินนะเนี่ย
อ๋อกินได้หมดเลย
โอ้ เนี่ยถั่วพวกเนี้ยชอบกินมาก
อ๋อเพราะตรงนี้ที่อาจารย์คุยให้ฟังตอนแรกว่า ดั้งเดิมเลยตรงนี้เป็นพื้นที่นา
พื้นที่นาผมซื้อผมซื้อมันทั้งหมดตีว่า สิบไร่เนี่ย ซื้อตอนนั้นไว้ไร่ละไร่ไร่ละแสน
อืมก็ถือว่าแพงเหมือนกันเนาะ
ก็แพงสมัยนั้นก็แพง
นานหรือยังครับผมนานแล้ว
ซื้อมาตก จะยี่สิบปี
อืม
ผมเป็นนาที่ติดถนนนะ ตอนนี้ก็ตอนนี้ถ้าถ้าจะขายตอนนี้ ลอง ลองลองเล่นๆเนี่ยแบบพรุ่งนี้ซื้อก็ขายไร่แล้ว สองแสนก็มีคนแย่งกันซื้อ
<laughs>
อ่า
อ๋อแล้วก็เป็นพื้นที่นาแล้วก็เปลี่ยนมาปลูกปลูกหญ้าเหรอครับ
เนี่ย คือเคยปลูกหญ้าแพงโกล่าแต่ว่า
อืม
น้ำมันท่วมตาย
อ๋อเคยเคยมีน้ำท่วม
ไม่ไม่คือคือพื้นเนี่ยมันเป็นพื้นนาแต่ว่า น้ำปีไหนที่น้ำเยอะอะ
อ๋อ
น้ำเยอะมันก็จะท่วมท่วมทุ่งบ้านเราเนี่ยไปถึงพระไข่เลยอ่ะ
ตรงนี้ก็คือเป็นทุ่งเออเดี๋ยวนะโพทองเนาะ
ทั้งทุ่ง เอ่อทุ่งแม่น้ำน้อย
โพทอง
โพทอง
เป็นเขตพื้นที่รับน้ำของแม่น้ำน้อย
อ่าณณปัจจุบันเนี่ยจะเป็นแก้มลิงหมดแล้ว
อืม
แก้มลิงไปถึงพระอาอะไร โพทอง โพทอง วิเศษชัยชาญ แล้วก็พระไข่
อืมครับผม
นะไปแก้มลิงฝั่งฝั่งแม่น้ำน้อย นะไม่ใช่ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ก็คือ ถ้ามีถ้าปีไหนที่น้ำเยอะก็มีโอกาสที่น้ำจะท่วม
อ่าท่วมแต่ว่า ผ่านมาสองผ่านมาสี่ห้าปีเนี่ย อ่าไม่ไม่ค่อยท่วม
ไม่ค่อยท่วม
แต่มีท่วมก็
มีน้ำขังบ้างตอนฝนตก
มีอ่ามีท่วมถ้าแก้มลิงระบาย ระบายแก้มลิงมันเนี่ยก็จะมี
อืม
ท่วมไม่นาน
อันนี้หญ้าที่เห็นก็เป็นหญ้าธรรมชาติเลย
หญ้าธรรมชาติ
ก็คือไม่ได้ปลูกแล้วก็คือมันขึ้นเองเลย
อ่าก็มีหญ้าหวายหญ้าหญ้าบางอย่างแล้วก็เอามาอย่างเช่นหญ้าหวายเนี่ยมาแต้ม
หญ้าหวายอย่างอย่างตัวนี้เขาเรียกหญ้าอะไรครับเนี่ย
หญ้าหวาย ชนกาศ
ชันอากาศ
แล้วก็หญ้า ละมาน
อืม
แล้วก็ตรงโน้นโน่นน่ะหญ้าโน่นที่เห็นว่าหญ้าปล้องใบมันพวกนี้ขึ้นเองธรรมชาติ
เดี๋ยวเดิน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 ไปดูนะครับหญ้าป้องเนาะ
ปล้องปล้องใบมัน
แล้วเวลาตัดไปให้วัวครับใช้อะไรตัดครับอาจารย์
ใช้เครื่อง
อ๋อใช้เครื่องสะพายเลยสะพาย
เครื่องแต่ว่า
สะพายสะพายข้าง
แต่ว่าบางบางครั้งเนี่ยเราก็จะตัด แต่ถ้าลงปล่อยเลี้ยงแล้วก็ไม่ตัดเนี่ย
อ๋อก็มีปล่อยวัวลงตรงนี้บ้าง
ก็ก็เนี่ยปล่อยทุกวันเนี่ยที่กินื
อ ม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยปล้องใบมันเนี่ย
อ๋อนี่ป้องใบมัน
เนี่ยเนี่ย เนี่ยขึ้นธรรมชาติวัวชอบกิน
อ๋อเออมันอวบมันอวบน้ำเนาะ
เนี่ย อ่าขึ้นธรรมชาติวัวชอบกินมาก
อ๋อมันไม่เหนียวมันไม่เหนียวไม่เหนียว
อ่า
กรอบ
ชอบ เดี๋ยวจะให้ดูยะหวายยะหวายเนี่ย ยะหวายเนี่ยถ้าใคร
ป้องใบมัน
<coughs> ปลูกนะ วัวชอบกินมากเลย
อืม
แต่มันบวมย่ำ
อ๋อนี่อาจารย์ก็คือต้อนวัวลงมาลงมาปล่อยตรงนี้ด้วย
ยะหวายจะอยู่ตรงนี้ อ่าก็หมายความว่าที่ผมมาถึงนี่มาถึงเจ้าบ้านมันเนี่ย มันจะขั้นอยู่ตรงนี้อ่าประมาณ สองวาที่ไม่ติดกับ
อื
ไม่ติดกับแปลง
ม
คือคือที่ผมเนี่ย เห็น เห็นนิ้วไหมมีต้นอะไรโผล่ๆเนี่ย
ครับผม
อ่าตรงนั้นหลักหินกับตรงนี้หลักหินมัน มันขั้นด้วยที่เนี้ยประมาณสัก สองวา
อื
ไม่เชื่อม
ม
ไม่เชื่อมไม่เชื่อมกับแปลงใหญ่โน้น
นิดเดียวใช่ไหมนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวแต่ว่า เห็นหญ้าเนเปียตรงนั้นไหม
ครับ
ที่ที่จากบ้านมาแปลงใหญ่มาในดงดง
ที่เราเลาะถนนมาเมื่อกี้นะ
ดงไม้นั่นแหละผมมีทางออกไปถนนใหญ่
อืม
ทางออกอ่าเก้าเมตร ซื้อเขาไว้
อืม
เก้าเมตร พวกเนี้ยพวกเนี้ยวัวกินหมดเนี่ยเนี่ยหญ้าธรรมชาติ นี่ถ้า ถ้าหญ้าที่ทำให้เหนื่อยเนี่ย ก็เห็นหลายๆคนก็ชักเลิกไปนะ คือหญ้าเนเปีย
หญ้าเนเปียใช่ครับ
เพราะหนึ่ง ตัด บดหรือสับ เหลือบรรจุ บรรจุหมัก เหนื่อย
คือเขาบอกว่าปริมาณต่อไร่มันได้เยอะจริงแต่ขั้นตอนมันต้องเอามา
ได้เยอะ ขั้นตอน
ใช่ครับผมต้องมาสับอีกทีหนึ่ง
เขาเรียกเขาเรียกช็อปหรืออะไร
ใช่
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย ปล่อยไปเถอะอย่าไปฉีดยาเนี่ยเนี่ย
อ๋อมันเล็มกินได้หมดเลย
โอ้ คุณไปไปเจอที่แปลงไหนก็แล้วแต่นะ ยาวๆยาวๆเงี้ยนะตัดไปเถอะตันหนึ่งก็หมดตัน
อืม
เนี่ยไหม
ครับ
นั่นแหละ
ของอาจารย์นี่เลี้ยงประมาณสามสิบตัวเนาะ
ตอนนี้ น่าจะสามสิบเอ็ดป่ะมันออกใหม่ตัว
อ๋อสามสิบกว่าตัว
แล้วก็ยังอยู่ในท้องอีก แล้วก็ มีมีพ่อคุมฝูง พ่อคุมฝูงตัวตัวสุดท้ายเนี่ยขายไปได้ประมาณสัก ลบปีแล้ว
อืม
แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้คิดเอา เอายังไม่ได้เตรียมพ่อไว้ทดแทนนะแล้วเผอิญ อ่าพวกกันขอซื้อเอาไปเปลี่ยน
อืม
แล้วพ่อตัวนั้นผมก็ขายไปแสนหนึ่ง
อ
เพราะว่า
ื ม
มันเริ่ม
ตัวนั้นใช้ใช้มากี่ปีแล้วครับถึงจะเปลี่ยนพ่อพันธุ์
เพราะว่ามันมี มันมีลูกมันมีหลานแล้วเรากลัวไปทับหลานนะ
ใช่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 
แล้วเสร็จแล้วเราก็เลยขายออกไปแล้วแต่ว่า อ่า
กี่ปีถึงจะต้องเปลี่ยนนะผมพ่อพันธุ์เนี่ย
เราก็เราก็ต้องดูว่าหนึ่งเขาให้ลูกดีไหมถ้าให้ลูกไม่ดีเราก็เปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนเลย ถ้าให้ลูกไม่ดีไม่ดีเช่น กล้ามเนื้ออ่ารูปร่าง ดุหรือเชื่อง ถ้าดุก็ไม่เอาไว้ แต่ถ้าเชื่อง โตไวไม่เป็นโรค ให้ลูกดีเราก็เลี้ยงไว้พอพอมีหลานถ้าเราขายหลานขายลูกได้เราต้องการพ่อไว้เราก็เอาพ่อไว้ แต่พ่อตัวที่ผมขายไปเนี่ย เขาโชคดีเขาไป ไปคุมไปคุมไอ้เขาขายก็มีอีกทอดหนึ่ง ไปคุมวัวลูกผสมที่เป็นยืนโลงอยู่ประมาณร้อยแม่
อื
อยู่ที่
ม
วัดห้วยบุญเส้น ท่าเรือท่าลาน
อ๋อท่าเรือ
เออ
สระบุรี
นั่นเนี่ยแล้วเขาเคยโพสต์มาให้ดูว่า
ท่าเรือ
ให้ลูกสวยจังเลยเพราะว่าตอนแรกเขาเขาซื้อต่อไปซื้อซื้อต่อจากอีกคนที่ผมขายไปเนี่ย
อืม
เสร็จแล้ว เขาถามว่า อ่าไม่ไม่เสียดายเราบอกเสียดายแต่มันถึงหลานแล้วแต่ว่าเขาให้ลูกให้ลูกผมเนี่ย ขายลูก ขายลูกมันไปกับ อยู่กับผมเนี่ยมูลค่า ผมก็ได้ เป็นล้านน่ะ พูดง่ายๆแต่เป็นวัวที่
อืม
ไม่เคยเห็นพ่อเห็นแม่เขาหรอกไม่มีใบเพชรมัน
แต่รูปร่างเขาไม่มีใบแต่ว่ารูปร่างดี
คือ
ส่งลูกสวย
คือเดิมซื้อเขามาห้าห้าหมื่นสาม แล้วทีนี้ก็ถามไอ้พ่อค้าที่ซื้อบอกทำไมไม่เอาใบ
อืม
เขาบอกใบทับ มัน ไฟไหม้โรงโรงกุ้ง
อืม
แล้วทีนี้เป็นวัวเขต เขต เขตรังสิตนครนายกนี่เนี่ย แล้วเสร็จแล้วก็ เจ้าของบอกว่า พ่อมัน เอส เค สามเก้าเก้า
อืม
วัวสายพันธุ์เก่าแต่ว่า สีนี่ สีแดงโคตรๆเลยอะให้ลูกอะ
<chuckles>
แล้วก็
แดงแดงแสบตา <chuckles>
เออแดงไปอยู่ที่ตรงวัดทางพระบ้านเวียเท่งอะให้ลูกเป็นสิบเลย เออ ลูกไร้เขา
อืม
แล้วลูกหนาหนาประเภทเนื้อเลยละ แล้ว มี
เป็นผสมชาโรเล่
ผสมแม่ชาวเล่ไปแต่นี่กระดูกมันดี
อื
แล้วเสร็จแล้ว
ม
เสร็จแล้วมันก็ออกลูกออกลูกกับผมเนี่ยเป็นสิบตัวเลยนะ อ่า เท่าที่พบมันจะมีเขาอยู่สองตัว นอกนั้น หัวโล้นหมดไม่ไม่มีเขาเลย
อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนพ่อมันเออมีเชื้อแบบโล้นธรรมชาติอยู่แล้ว
เพราะพ่อมันเนี่ยมีเขามาประมาณสักตอนที่ซื้อมาแล้วไอ้เขาทำเข่าหรือเปล่านะ มีเขาประมาณสัก พอดีกะโหลก แต่อยู่ๆ
อืม
เขามันก็แตก มันก็แตกกล่อนของมันอยู่นั่นแหละแต่ว่ามันก็ยังมีปุ่มเข่าอยู่แต่ว่า
แต่ไม่ยาว
ไม่พ้นกะโหลก
อืม
แล้วก็ คลอนก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
โชคดี โชคดีของเราที่เราได้ ได้ไอ้ไอ้พ่อวัวไร้เข่าด้วยกำเนิดแต่ว่า
อืม
ไอ เอส เค สามเก้าเก้าเนี่ยถ้ามันเป็นจริงเป็นพ่อมันจริงอะนะ วัวพวกนี้เขามีเข่าแต่แม่
อืม
แม่อาจจะเป็นวัวเพราะว่าเสียงเขาพ่อค้าเขาบอกแม่มันคล้ายๆพวกวัวสายออสเตรเลียบราห์มันแดงออสเตรเลียเพราะพวกนี้ สายบราห์มันแดงออสเตรเลียจะไม่มีเข่า
อื
แต่ว่า
ม
ตะโหนกอะน้อย ที่ผมจะอยู่ถึงตรงเนี้ย
ตรงขอบนี้
อยู่ เนี่ยเราที่เสาเนี่ย
อืมถึงนู่นน่ะ
ที่เสา นะ
ฝั่งนี้ใช่ไหมครับฝั่งซ้ายมือเรานะ
ที่เรายืนเนี่ยของเรา แต่ว่า เนี่ยนี่ที่เรายืนเนี่ยของเรา
อืม
เนี่ยเนี่ยเสาเนี่ย
อ๋อเสานี้
เออ แล้วที่มองเห็นไปเนี่ยตรงกระปูไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงตรงนกกระยางเนี่ย แปลงเนี้ยมันควรจะไปต่อที่ผมตรงนั้นน่ะ
อื
มันหายไปหายไปสองวาไม่ถึง
ม อ๋อตรงนี้ ตรงที่เป็นไอ้ต้นไม้ตรงนี้นกกระยางเนี่ยอ๋อที่
เป็นต้นมะพร้าวเนี่ยที่ผม แล้วก็ที่เห็นตรงตรงข้าวนั่นน่ะสองไร่เนี่ยเป็นของคุณครูที่เขาเกษียณแล้ว
อ๋อ
เขาไม่ได้ขายให้
ก็เลย
เนี่ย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 ที่ผมตีว่าอาจจะอยู่สัก
เดินเดินอ้อมไปนี่ไป <laughs> ใช่
นกนกกระยาง นกกระยางแล้วพอแล้วมันหายไปหายไปเป็นของที่เนี้ยเขาขวางอยู่ประมาณสองวาแล้วก็จะถึงที่ผม
อ๋อขั้นไว้หน่อยนึง
อ่าแต่ทีนี้คนคนที่เขาทำนาเนี้ยเขาก็ต้องอาศัยที่ผมจากในป่าลงมาทำนาเขาก็ เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเขาก็บอก อาจารย์ก็เอาวัวเนี่ยเดินไปที่นกกระยางนะ นึกออกไหม นี่หญ้าหญ้าพวกนี้เป็นหญ้าธรรมชาติเนี่ยเนี่ยในปล้องใบมันก็ ไม่ค่อยพบแล้วนะเพราะว่าต้องอยู่ในพื้นที่ที่เขาไม่ทำนาแต่มันก็ไม่มีแล้วสมัย
อืมไอ้ตัวนี้นะ
เออ
อันนี้ป้องใบมัน
เออวัวกินดี
นี่วัวชอบ
โอ้โหดีมาก ปล้องใบมัน
แต่ปลูก ปลูก
ไม่ต้องปลูก ไม่ต้องปลูกไม่มีสูญพันธุ์ไม่ฉีดยาทิ้ง
ถ้าเราจะขยายพันธุ์ล่ะครับ
ก็ก็ถอนต้นไป
อ๋อถอนต้นปลูกเลย
มันอยู่ในน้ำเนี่ย
อืม
มันชอบอยู่ในน้ำ
เหมาะสำหรับตรงที่น้ำท่วม
ถ้ามีน้ำท่วมแต่ว่าถ้า ถ้าถ้าสมมติว่าน้ำมันแห้งเนี่ย
ป้องใบมัน
กบมันยังอยู่อ่ะพอหน้าฝนมามีน้ำมันก็ขึ้น
อ๋อก็คือถ้าหน้าแล้งก็คือจะยุบแห้งไป
ยุบแห้งกระดินแต่มันไม่ตาย
แต่ไม่ถึงกับ ไม่ตายไม่สูญพันธุ์
อ่ามันก็อยู่ใน
แต่พอมีฝนมีน้ำมาก็
ก็ขึ้นนี่เนี่ย
ขึ้นมาอีก
อ่าชนากาศนี่นี่นี่ยาหวายนี่ใช่ป่าวะ นี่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 วัวชอบกินนี่
หญ้าหวาย
เรามาปลูกนี่ยาหวาย
อืมหญ้าหวาย
ภาษาภาษานี้เรียกยาหวายภาษาบ้านนี้ แต่ภาคกลางเนี่ยแต่ไม่รู้ที่อื่นอันนี้ชนากาศ เนี่ย
หญ้าหวายนี่ชนะกาศอืม
วัวจะชอบกินนี่ยาหวายนี่ชนากาศ นี่ยาปล้อง
ป้องจะไม่เหมือนกันเนาะ
เออนี่ปล้องใบมัน
ชนะกาศ
นี่ปล้องใบมัน
ป้องใบมัน
อืม อันนี้
อ๋อนี่ก็ถือว่าเป็นหญ้าธรรมชาติเนาะ
อ่านี่
ข้อดีคือ
นี่ละมาน
ละมาน
ละมาน
ข้อดีคือวัวก็จะไม่เบื่อเนาะมีให้เลือกกินเลย
อ่ามาเลือกกิน
ถ้ากินอย่างเดียวก็เหมือนเรากินอย่างเดียวก็เบื่อ
ครับ แล้วก็เรื่องเรื่องวัวเนี่ยเรื่อง เรื่องถ้าเราหาอาหารเนี่ยมันกินเนี่ยนะ อย่าไปเน้น กินกินหญ้าขนอย่างเดียวผมถามว่า คุณให้มันกินหญ้าขนอย่างเดียวแพงโกล่าอย่างเดียวหรือเนเปียอย่างเดียวถามว่าตัวคุณน่ะ คุณกินอะไรบ้าง
<laughs> ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
<laughs> นึกออกยัง เนี่ยวัวฝูงนี่นะ วัวฝูงสมมติว่าวันนี้อยู่อยู่ในบริเวณคอกจะไม่ได้ออกเลี้ยงนะ คุณโค่นต้นสะเดาลงไปหนึ่งต้นเนี่ย ไม่เกินชั่วโมง
อืม
เหลือแต่ต้น
<laughs>
<laughs> นึกออกไหม
อ๋อกินเหมือนกัน
โอ้โต
<laughs>
นี่นะฉะนั้นให้มันกินไปมั่งนะ สะเดา กิ่งกระถิน กระถินนี่มันจะถ่าย
อื
สะเดากิ่งกระถิน
ม
ไอ้ กำปู
อืม
นึกออกไหมคำเทศ คำเทศเนี่ยกิ่งใหญ่ๆกำลังสวยๆนะไอ้นั่นเนี่ยคุณโยนไปเถอะพักเดียว
อืมกินหมด
กินหมด
อ๋อผมนึกว่ามีแต่แพะกิน
เออแล้วแต่ถ้ากระถินน่ะผมแนะนำหน่อยกระถินนะนะ กระถิน หรือใบมันสำปะหลังสดเนี่ย ให้กินได้นิดหน่อย
อืม
เพราะว่ากระถินใบมันสำปะหลังสดเนี่ยมันจะมีสารแบบพวกไซยาไนด์ อาจจะท้องอืดตาย
อ๋อครับครับครับเหมือนแพะนะถ้ากินเยอะก็
เออนั่นแหละ ทีนี้ถ้า ถ้าถามว่ามันสำปะหลังก็ดีตรงไหนมันสำปะหลังก็ดีตรงที่ หัวมันสำปะหลัง อะไรบด บดคือตีให้เม็ดเล็กอ่ะแต่ตากแห้งมันจะลดไซยาไนด์ลดไซยาไนด์ออกแต่ว่ามันจะเป็นอาหารที่วัวชอบเพราะมันจะแปลงเป็นน้ำตาลแล้วก็ช่วยย่อย
อื
วัวกินมากก็อ้วนแต่ก็
ม อ๋อไอที่ว่าเขาเอามาหมักกากมันกากอะไรนะ
อ่าแต่เราไม่ต้องหมักแล้วที่เขาตากแห้งผสมอาหารที่ผมไปซื้อเนี่ย
เศษมันเปลือกมัน อืม
ตอนนี้มันโลละแปดบาทเก้าบาทแล้วมั้ง
ครับผม
นั่นเนี่ย เราเรากินยังชอบเลย เม็ดหนึ่งก็มันสำปะหลังไอ้ที่มันแตกๆนะมากินก็มันเนี่ย
อืม <laughs> อ๋อจะมันเหมือนแป้ง
เมื่อ เออก็แป้งไงเนี่ยนี่ถ้าเรา
<chuckles>
เราเห็นว่าเคยเมื่อแรกเคยมีแม่ค้าเอาเอามันสำปะหลังสดมา มาปิ้งอ่ะเหมือนกล้วยปิ้งอ่ะเห็นป่ะ
อ๋อครับครับครับ
มีเท่าไหร่ก็ขายหมด ใช่ไหมไอเหมือนเหมือนกล้วยปิ้งอ่ะ แต่เขามันสำปะหลังมาปิ้งแล้วก็ตัดเป็นท่อนๆแล้วก็ เชื่อมน้ำตาลหน่อยนะเออเลยเนี่ยไม่ไม่ใช่มันเชื่อมมันเชื่อมอีกตัวแต่อันนี้ปิ้งเลย
เหมือนมันเชื่อมมันเชื่อม
ปิ้งปิ้งแบบกล้วยปิ้งอ่ะ
อืม คือทำให้สุก
เออ
ทำให้สุกกินได้
นั่นแหละ
แล้วของวัวที่ฟาร์มอาจารย์เนี่ย อาหารส่วนใหญ่เน้นเป็นแบบไหนครับ
อาหารก็คือหญ้ากับฟาง
หญ้ากับฟาง
อืม
พวกอาหารข้นนี่
อาหารข้นนี่ณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้า ถ้าเรา เรามีคน เรามีแปลงหญ้าของเราเองเรามี ตัดในที่เขาไปขอเขาตัดบ้างนะ อาจจะไม่ใช้อาหารข้นได้เลยแต่ปัจจุบันเนี่ยผมวิเคราะห์ให้ฟังเลยว่า ไม่ว่าสัตว์อะไรก็แล้วแต่ ถ้าไม่มีอาหารข้นโปรตีนโดยตรงมาเนี่ยโดยการซื้อบ้างอะนะ ไม่อ้วนหรอก
อืม
อย่างอย่างอย่างเมื่อแรกเนี่ยทำไมวัวตัวควายตัวอ่ะมัน ไม่ต้องใช้อาหารข้นก็พอ พอทำนาเสร็จอ่ะมันเดินเป็นร้อยร้อยไร่ นึกออกไหมกินตรงโน้นกินต้นนี่มาโคมมั่งอะไรมั่งอ่ะ มันพอ แต่สมัยเนี้ยคุณคุณมีไหมล่ะถ้าคุณ เลี้ยงควายเลี้ยงวัวยืนลงแล้วคุณก็ให้กินแต่หญ้าอย่างเดียวอ่ะ เครียด แล้วก็ คุณให้ไปสองสองสองมัด คุณรู้เหรอมันอิ่มจริงป่ะ
อืมครับ
จริงไหม
เพราะว่าตาม
แล้วแล้วไหนจะให้ลูกกินนมอีกอ่ะ
ตามธรรมชาติมันจะแทะเล็มไปเรื่อยๆทั้งวันกินทั้งวัน
โอ้แท้เล็มแน่ แล้วแล้วที่พี่เนี่ยเชื่อไหมวันหนึ่งนะถ้าถ้าพี่มีเวลาปั๊บไม่ปวดไม่เมื่อยอะไรเงี้ยแล้วฝนไม่ลงเนี่ยอย่างอย่างพรุ่งนี้เช้าไปตัดเนี่ย พี่ตัดมาเนี่ยลองคำนวณดู วันหนึ่งนะถ้าเรา แบบว่า ไม่อะไรนะ ไม่สายไม่เหนื่อยไม่ร้อนเนี่ย บางทีได้ถึงสามสิบมัด
อืม
สามสิบมัดก็ เอ่อมัดหนึ่ง บางทีสามสิบสามสิบกว่าโลเราเราแบกขึ้นรถอ่ะ
อืม อืม ครับ
เรียงเรียงมาอ่ะวัวสามสิบตัวถามว่ากินทั้งวันไม่ใช่มื้อเดียว
อืม
เอามาโยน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 ไว้ไอ้ที่พื้นที่พิเศษไร่ไหม
ครับ
กอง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 ถ้าถ้ามันแห้งก็ดีไม่ถ้าพื้นที่เปียกแป๊บเดียว ชั่วโมงก็กว่าเนี่ยไอ้ไอ้ที่ว่าโอ้โหหญ้ามาตันนึงอะนะ
<chuckles> เยอะเยอะเยอะให้เท่า
ไม่เหลือ
ให้เท่าไหร่ก็ไม่พอ
เออแล้วถามว่าเย็นทำไง
<chuckles>
บ่ายก็ต้องเลี้ยง แล้วแปลงหญ้าพี่เนี่ย บางทีพี่ก็เลี้ยงห้าโมงเย็นเลี้ยงวัวบางทีไปธุระมาก็บอก เอ้า รีบไปไหนกูจะไปเลี้ยงวัวนี่มันห้าโมงเออห้าโมงเดี๋ยวกูเลี้ยงได้ <laughs> ใช่ไหมห้าโมงนี่พอห้าโมงเลี้ยงนี่นะ นกกระยางเนี่ยจำไว้เลยเนี่ย บางทีเป็นร้อย อยู่กับเราอยู่กับวัว นกกระยางนี่มันมีเซนส์ความรู้สึกอะนกกระยางกับนกนกไอ้
อืม
นกเอี้ยงเนี่ย นกกระยางที่เรายืนอย่างนี้นะ มันก็เดินอยู่กับวัวมาเหยียบขาเรานะ บางคนก็ถามว่า
อืม
เอ๊ะเลี้ยงนกกระยางบอกไม่ใช่นกกระยางมาไหม ยิ่งมีนกกระยางมากนะ เหลือบไม่มี
อืม
ไม่มีทางหนีและไอ้ลูกงูตัวเล็กๆกันนะ มันจะมีงูไซงูอะไรที่มันหาลูกเขียดกินเนี่ยอยู่ในแปลงหญ้าเยอะนะ เรียบร้อย นกกระยางกินตายหมด
อืมครับ
นั่นแหละ
มันก็ช่วยลดแมลงเนาะ
โอ้โหแรงแล้วก็
เหมือนเหมือนเหมือนบางฟาร์มผมเห็นผมไปดูอ่ะเขาจะเลี้ยงไก่
แล้ว
เลี้ยงไก่
อ่าแล้วแล้วถ้า ถ้าช่วงเลี้ยงเลี้ยงอยู่เริ่มมีแมงปอนะ แมงปอนกนางแอ่นเนี่ยเตรียมแล้ว ลมหนาวมาแน่นอนไม่เกินไม่เกินอาทิตย์นี้
อืม
บางทีเรายืนเลี้ยงอยู่นะ แมงปอนี่เป็นหมื่นตัวมันจะบินนะอีกช่วงช่วงก่อนแมงปอมาเนี่ย วัวนี่จะสะบัดหาง สะบัดคอกินแล้วสะบัดหางพอมีแมงปอมาหนึ่งตัวสองตัวเดี๋ยวมาโอ้โหเรียกว่าเป็นหมื่นนะเต็มนะ วัวเดินเฉยๆเพราะมันมากินยุงอ่ะ
อืมครับครับ
นึกออกไหม นั่นแน่ มากินยุงแล้วถ้าถ้านกนางแอ่นนะบินมาหนึ่งตัว
อืม
สองตัวอีกพักเดียวนะ ระดับ หลักร้อย หลายร้อยนะ สบายแล้ววัวนี่ยืนนิ่งกินอย่างเดียวห่างไม่สะบัด นี่คือธรรมชาติมันสอนให้เรา
อืม ช่วยช่วยช่วยกินแมลง
เออนั่นแหละ
อืมข้อดีข้อดีเนาะ
มัน นั่นแหละข้อดีของมัน
นี่เราเลี้ยงมาธรรมชาติเนาะ
เออ
หญ้าก็หลากหลายก็เป็นประโยชน์เป็นเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเนาะ
อ่า
คือต้นทุนเราก็น้อยลงด้วยนะครับอาจารย์ต้นทุนก็น้อยด้วยแล้วก็
คือ คือหญ้าก็อย่าเชิงเดี่ยว
ครับมันก็จะได้กินหลากหลายขึ้น
ผมว่านะ เออบางทีเนี่ยเราจะตัด กระปูทิ้งสักกิ่งหรือกระถินสักกิ่งเนี่ย
เดี๋ยวมันเดี๋ยวนะ มันมีใครเปรียบเทียบให้ผมฟังเนี่ยเคยได้ยินมันผ่านมาว่าอะไรนะ เขาบอกว่ากินหญ้าอย่างเดียวมันจะอ้วนได้ไงเขาบอกเขาให้ไปดูช้างดูอะไรนะไอ้ควายในป่าไอ้วัวกระทิงในป่า
เออ
ยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆนั่นเลยเขา
นั่นแหละ
<laughs> ไม่มีใครเอาหัวอาหารให้นะเขาบอก มันกินหลากหลายกินธรรมชาติอะ
ก็ ในอเมริกาที่ผมอ่านสื่อนะกับพวก นัก breeder ในประเทศไทยเนี่ยพวกคุณไพโรจน์คุณสมานคุณอะไรที่ไปไปกันเนี่ยนะที่ที่ไปไปกันเนี่ย เออเขาบอกว่า ในอเมริกาวัวมันจึงอ้วนเพราะหนึ่ง และในหนังสือก็มีนะผมก็ดูตัวอย่างหนึ่ง อเมริกาไม่ใช่มีพื้นที่แค่ สามไร่สองไร่เหมือนเราเลี้ยงยืนลง
อืม
หลัก ฟาร์มน้องอาร์ตเงี้ย สามพันไร่
อืมใช่ใช่ครับ
แล้วสามพันไร่เนี่ย มันปล่อยแปลงเลยอ่ะมันจะต้องมากินอาหารข้นไหม
<chuckles> ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
แต่มันก็ให้
ให้ให้ให้เสริมให้เสริม
เออมันจะมีบริษัทนะที่ในเท็กซัสที่เขาไปดูนะ
ให้เสริม
เขาบอกในมีบริษัทรับทำอาหารเขาเรียกมิก
อ่าครับ
มิกนะแล้วสูตรสูตรของน้องอาร์ต ก็ให้สูตรเขาไปเขาก็จะผสมมาให้
อ่าครับ
สูตรของของผมคุณณรงค์ ก็ มาอีกแบบนึงเขาบอกดูดูแล้วคล้ายๆอาหารที่มาใส่รางไว้เนี่ยให้กินมึงอยากกินตอนไหนให้กินเนี่ยนะที่คุณไพโรจน์เขาเขาอธิบายไพโรจน์ซ่อนกลิ่นที่อยู่ อะไรไอ้สมานฟาร์มอ่ะ บอก มันเหมือนเหมือนข้าวเหนียวเปียก
<chuckles>
<laughs> นะแล้ววัวก็อ้วน
อื
ใช่ไหมอ้วน
ม
หรืออย่างอย่างฟ้า
คือคือคือเขาเป็นแค่อาหารเสริม
เอออาหารเสริมจะอยู่ในรางนะ
อาหารเสริมครับผม
แล้วก็ แล้วก็ทีนี้ของไทยอ่ะ ชาวบ้านเรานี่ จะซื้อ ซื้ออาหารเนี่ยบางทีก็ต้อง ไปซื้อข้าวให้ลูกก่อนซื้อกระเป๋าซื้อหนังสือให้ลูก จะมาซื้ออาหารให้วัวก็ชักไม่ได้เรื่อง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็เลี้ยงกันตามที่เราเลี้ยงกันได้เนี่ยฉะนั้นจะมาบอกว่าเอ๊ะทำไมวัวฉัน
ใช่ใช่
มันไม่อ้วนเหมือนไอ้ที่ประกวดที่สุพรรณเนี่ย <laughs> โอ้โหนั่นมันมัน
<chuckles> โอ้ถ้าเขาโอ้ให้อาหารเต็มที่ครับ
ไอ้นั่นมันคนเนื้อมาก็อย่าง
ใช่ใช่ใช่
อย่างแม่วัวแม่วัวที่ผมอ่านหนังสือเล่มล่าสุดอะ ของ Mountain Farm หรืออะไรไอ้ที่ฟาร์มบนเขาอะนะของของคุณอะไรเนี่ย แม่วัวที่ให้นมลูกอะไอ้พวกเลือดร้อยเขานะ ต้องกินอาหารนมเนี่ย ให้สามเวลาเนี่ย วันละประมาณ ห้ากิโลกรัม
อืม
นึกออกไหมห้ากิโลกรัมแล้วถามว่าชาวบ้านเราเนี่ย
โลเท่าไหร่ใช่ไหมครับโลเท่าไหร่
<laughs> ก็ถ้าเอา ซี พี ให้นมดีเบอร์ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะ ก็สี่ร้อยสามสิบ
กระสอบ
เออแล้วสามสิบกิโล
สามสิบ <chuckles>
<laughs> แล้วชาวบ้านเรา
สิบกว่าบาทละ
จะกินจะกินก็ยังไม่ค่อยจะกิน
สิบ <chuckles> สิบกว่าบาทละ
ไหนจะลูกไหนอะไรใช่ไหมเออ
ถ้าห้าโลนี่ก็โอ้ห้าหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทละ
ก็ก็ถ้าให้มันเขาเรียกไอ้วัวเกณฑ์ประกวดนะนะแล้วยังให้นมลูกเนี่ยไม่ให้ทรงเสียไม่ให้ทรงสุดเนี่ย
อืมไม่ให้โทรม
เออไม่ให้โทรมเนี่ย
ต้องอัดอาหารเต็มที่
ก็ต้องกิน อย่างน้อยห้ากิโลต่อวัน <laughs> ถามว่า เราเลี้ยงเราไม่เอาตีนไก่หน้าผากเลยแล้วบ้านเรา
ครับ มันก็อยู่ที่ว่าเราเลี้ยงเพื่ออะไรเนาะ
เออเลี้ยงเพื่ออะไร
ถ้าเราเลี้ยงเพื่อขายลูกเป็นต้นน้ำ
เลี้ยงเพื่อขายลูก
แล้วก็ไม่ต้องเน้นให้อ้วนให้ใหญ่มาก
อืม
ก็คือให้เลี้ยงแบบให้พอดี
แต่พัฒนาพันธุ์ให้มัน
ใช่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 ครับผมต้องเลือกพันธุกรรมที่ตลาดต้องการ
ให้ให้มันตามใจตลาดบ้าง เออแต่ทั้งนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเอ่อ เดี๋ยวสำหรับแปลงหญ้าแล้วก็เดี๋ยวอาจจะปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับอาจารย์
เออ
อาจจะขอเข้าไปดู
ได้
ที่ฟาร์มวัวเนาะเดี๋ยวไปเปิดคลิปที่
นี้
เป็นบรรยากาศแปลงหญ้าของอาจารย์ณรงค์นะครับพื้นที่เกือบเกือบสามสิบไร่ อาจารย์ก็ ไม่ได้ปลูกหญ้า อันนี้เป็นหญ้าที่ขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็มีหลากหลายนะ เพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่รับน้ำ ก็เลย ไม่เหมาะที่จะปลูก ปลูกหญ้าหลายๆสายพันธุ์นะเพราะว่าถ้าน้ำมาก็อาจจะทำให้มันท่วมมันตายได้ ก็เลยอาศัยว่าให้หญ้าที่มันขึ้นได้เอง ตามธรรมชาติเนี่ย ก็มีทั้งหญ้าชนกาศ หญ้าป้องป้องมันนะอาจารย์เนาะ
อ่าปล้องปล้องเขาเรียกปล้องใบมัน
ป้องใบมันชนกาศ หญ้าขนนะพวกนี้ขึ้น
หญ้าปล้องใบมันหญ้า
ก็ถือว่าเป็นข้อดีถือว่าเป็นข้อดีเนาะเพราะว่าวัวก็ได้กินหญ้าที่หลากหลายขึ้น
อ่า